กราบแนบแทบโต๊ะกับรายการแมโกโคริฟิชิโดผมวันนี้ผมจะมารีวิวอัปเดตในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Attack on Titan Vengeance นะครับ ว่าอัปเดตวันที่ สี่ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มีอะไรบ้าง รู้ภายในไม่กี่นาที ไปรับชมกันเลยครับ อัปเดตที่ หนึ่ง มิกาสะขายหลักสูตรการเรียนสกิลปราบไททัน สี่ สกิลนะครับ จะมีสกิลอะไรบ้าง สกิลที่ หนึ่ง Amputation คือสกิลตัดแขนไททัน สกิลที่ สอง Decapitate คือสกิลตัดคอไททัน สกิลที่ สาม Overkill คือสกิลปลิดชีพไททันโดยการตัดแขน ตัดขา และตัดหัว สกิลที่ สี่ Multi Kill อันนี้ผมไม่ทราบข้อมูลต้องขออภัยนะครับ เพราะผมยังไม่ได้เรียน ส่วนการเรียนสกิลทั้ง สี่ สกิลนั้นเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นโปรดติดตาม อัปเดตที่ สอง เพิ่มระบบใส่สกิลมา สี่ ช่อง ระบบใส่สกิลจะอยู่ในส่วนของรูปโลโก้หัวคนที่มีฟันเฟืองติดหัวนะครับ อัปเดตที่ สาม เพิ่มระบบเมนูเข้ามาอีก ห้า เมนู จะมีระบบเมนูอะไรบ้าง หนึ่ง ระบบเมนูช่องเก็บของ สอง ระบบเมนูช่องเก็บสกิลที่เราเรียนมา สาม ระบบเมนูภารกิจ สี่ ระบบเมนูช่องเก็บอูรัส ห้า ระบบเมนู How to Play อัปเดตที่ สี่ เพิ่มระบบสอนการเล่นเบื้องต้น อัปเดตที่ ห้า ด่านทรอสได้ทำการรีเมคใหม่แล้ว อัปเดตที่ หก เพิ่มระบบ Auto Saving คือระบบเซฟข้อมูลตัวเรา อัปเดตที่ เจ็ด ขาย loot box ในร้าน Game Pass อัปเดตที่ แปด Thunder Spear เอาระบบ Safety ออกแล้ว อัปเดตที่ เก้า เพิ่มอูรัสเข้ามาใหม่ อัปเดตที่ สิบ เพิ่มเอฟเฟกต์เชือกสลิงเครื่อง สาม มิติ แถมอัปเดตอีกอันนึงนะครับผมก็คืออัปเดตวันที่ ห้า มีนาคมนะครับ นั่นก็คือด่าน Forest of Giant Tree ได้ทำการรีเมคแผนที่ใหม่แล้วนะครับ และนี่คือทั้งหมดของอัปเดตในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Attack on Titan Vengeance นะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปสอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคจะมีกันเดินเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์ subscribe ด้วยเนอะ